มาค่ะพี่น้องเกิดอะไรขึ้นกับรถน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพากันแห่ส่องสำหรับป้ายทะเบียนสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะในวันที่อ่าเท่าใดล่ะนะคะวันที่สิบหกนะคะวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการแจ้งนะคะว่านี่ล่ะนะคะได้ป้ายขาวมาแล้วหลังจากที่ได้ป้ายแดงเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ ตอนออกค่ะพี่น้องตอนออกรถใหม่ๆนะคะต้อง ได้ป้ายแดงต้องติดป้ายแดงแล้วนี่ล่ะในวันที่สิบหกที่ผ่านมาเหมือน พ่อเอกเรามีการแจ้งนะคะว่าได้ป้ายขาวมาแล้ว แล้วนี่ล่ะสำหรับมื้อคืนนะคะสำหรับมื้อคืน การเปิดฤดูกาลนะคะการเปิดฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะในฝั่งของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะก็คือก็คืออ่ารถรถของอุ๋งอิ๋งเนี่ยแหละค่ะพี่น้องได้เปลี่ยนไปใส่ป้ายขาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะได้เปลี่ยนไปใส่ป้ายขาวแล้วแล้วแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนสิพลาดได้จั่งใดแม่นบ่ซั้นเอาพากันนี่ล่ะ แห่ส่องสำหรับป้ายทะเบียนรถนะคะของน้องนะคะสำหรับป้ายทะเบียนรถของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องป้ายทะเบียนรถก็สิเป็น หกแปดเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะหกแปดเก้าห้าแล้วแอดมินได้มีการนำเสนอไปอยู่ค่ะพี่น้องก่อนหน้านี้ ในวันที่สิบหกนะคะว่า คันเว้าถึงเรื่องป้ายทะเบียนรถใหม่ของอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนต้องซื้อวนเด้ค่ะพี่น้องอาจจะเป็นหกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหกอิหยังประมาณนี้ แล้วปรากฏว่าในมื้อนั้นออกหกเก้าเก้าหกเต็มๆคันคนที่เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็สิได้ไป นะคะเอาก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะบ่เป็นหยังแล้วก็เชื่อว่าป้ายทะเบียนรถคันนี้ของอุ๋งอิ๋งก็สิออกจนครบทุกโตพู้นล่ะคิดว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นจั่งใดนะคะสำหรับ อ่าทางนั้นพ่อเอกหลังจากที่ได้มีการติดป้ายขาวเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ได้มีการติดป้ายขาวแล้ว ทางด้านเสียอ่าทางด้านพ่อกานต์ชัยค่ะพี่น้องก็ได้มีการไปถ่ายคลิป นะคะถ่ายคลิปให้เราได้เบิ่งในมื้อวานนี่ล่ะ ไปถ่ายคลิปป้ายทะเบียนรถของน้อง นะคะโอ้ก็ถือว่าสวยงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็เป็นรถคันใหม่ หลายๆคนอาจจะถามมาหลายค่ะพี่น้องว่าสำหรับรถตู้นะคะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเพิ่นบ่ อ่านี่ล่ะเพิ่นเพิ่นบ่ขี่แล้วบ่จั่งซี้แหมหลายคนก็พากันถามมาหลาย นะคะแอดมินก็ สิว่าจั่งใดล่ะ นะคะก็ก็อาจจะมีการขี่ก็คือเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องหม้องใดไกลก็อาจจะขี่คันหนึ่งหม้องใดใกล้อาจจะขี่คันหนึ่งประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีรถไว้สำรองเพื่อที่จะสลับสับเปลี่ยนในการขับขี่เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับป้ายทะเบียนรถของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแอดมินจำได้ดีเลยค่ะพี่น้องในตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องออกรถใหม่ๆป้ายทะเบียนรถตู้ของน้อง ออกทุกตัวหกสามหนึ่งสี่แม่นบ่ค่ะพี่น้องออกวนอยู่จั่งซี้ล่ะหกสามสามหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสี่สี่หก หนึ่งสี่สี่หนึ่งออกวนกัน ติดต่อกันเลยค่ะพี่น้อง ติดต่อกัน แล้วนี่ล่ะสำหรับในวันที่ สิบหก ที่ผ่านมาออกมาแล้วสำหรับ หกเก้าเก้าหก นะคะบ่แน่งวดต่อไปอาจจะวนเวียนอยู่ป้ายทะเบียนรถน้องอีกก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้สำหรับแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะนี่แหละต้องขอบคุณทางด้านพอการใช้นำที่นี่แหละได้ถ่ายคลิปให้เฮาได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดหลังจากที่ติดป้ายขาวค่ะพี่น้องโอ้กะเป็นรถ รถคันแบบนี้แอดมินมองว่ามันงามเดะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็แล้วแต่คนมักวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะบางคนอาจจะก็คือแต่ละคนชอบรุ่นไม่เหมือนกันแต่ว่าแอดมินว่ารถรุ่นแบบนี้นี่งามนะคะรถรุ่นแบบนี้งามถึงแม้ว่าพื้นที่จะน้อยกว่ารถตู้นะคะแต่ก็ถือว่าสะดวกสบาย ไม่แพ้กว่า รถตู้เนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องก็ตามนั้นล่ะนะคะเมื่อออกเมื่อติดป้ายขาวขนาดนี้หลายคนสิพลาดได้จั่งใดแม่นบ่ซั้นเอาสำหรับป้ายทะเบียนรถนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องบ่แน่ใจว่ามื้อแลงนี้สิเอารถคันนี้ขี่ไป ทำการแสดงอยู่ที่ขอนแก่นเลยไหมเพราะว่าสำหรับในวันนี้ค่ะพี่น้อง นะคะคิวการคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทำการแสดงนะคะอยู่ที่ ขอนแก่นนะคะมีทำการแสดงอยู่ที่ขอนแก่นแล้วนี่ล่ะแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็เลย ว่าสิขี่รถคันนี้ไปอีกบ่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปิดฤดูกาลรอบสอง นะคะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเปิดฤดูกาลรอบแรกก็เปิดมาแล้วแต่ว่าบอสโจนี่ก็คือแบบ ยังบ่พอใจ นะคะยังบ่ทันได้พอใจก็คืออยากให้มัน มันดีกว่านี้นะคะอยากให้มัน สุดกว่านี้วันเถาะ นะคะก็เลยนี่ล่ะได้มีการจัดขึ้นมาในรอบสองก็คือในมื้อคืนที่ผ่านมาอยู่ทางร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศแล้วคนถือว่าไปเยอะ คนถือว่าไปส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามพื้นที่ในการจัดตั้งเวทีก็ถือว่า กว้างรองรับ เอฟ ซี ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มื้อคืนนี้โอ๊ยก็ อิจฉาคนที่ได้ไปมื้อวานอยู่เดะค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังหลายคนได้แบบได้เบิ่งหน้าร้านหน้าเวที นะคะเพราะว่ามีโชว์ใหม่ๆหลายโชว์เลยโชว์ยิ่งเฉพาะโชว์ของน้องอุ๋งอิ๋ง นะคะแบบโชว์ที่สิว่าจั่งใดล่ะเป็นโชว์ที่แบบว่า อะไรใหม่ๆ ต้องใช้คำนี้ค่ะพี่น้องเป็นโชว์ที่แบบอะไรใหม่ๆอันใดที่เราบ่เคยได้เห็นเราก็ได้เห็น เนาะพี่น้องเนาะยิ่งน้องใส่ชุดสิเป็นชุดเสื้อราคาโตสามสิบห้าบาท ขึ้นทำการแสดงยิ่งเป็นอะไรที่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนมองว่ามันพีคมากๆ แล้วไม่คิดว่าน้องจะใส่ขึ้นทำการแสดง หลายคนคิดขนาดนั้นแหละค่ะพี่น้องเอาเป็นจั่งใดเนี่ยก็ถือได้ว่าสุดยอดก็คือแบบมีโชว์ใหม่ๆของอุ๋งอิ๋งหลายโชว์มากๆก็อิจฉาคนที่ได้ไปเบิ่งมื้อคืนอยู่ค่ะพี่น้องแอดมินก็บ่ได้ไปย้อนว่านี่ล่ะอยู่ทางมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะสถานที่ในการจัดตั้งเวทีก็อยู่ทางร้อยเอ็ดพู้นล่ะก็บ่ได้ไปค่ะพี่น้องแต่ว่าก็นี่ล่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าเหมือนเดิมลุ้นคักค่ะพี่น้องย้านฝนตกนะคะย้านฝนตกแต่ว่าในช่วงนี้เหมือนจะฝนนี่เหมือนจะเริ่มเบิดไปแล้วแต่ว่าก็บ่แน่เดะค่ะพี่น้องนะคะบ่แน่คิดอยากตกก็ตกเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวฝนนี่ก็เริ่มเบิดไปแล้วบัดทีนี้ก็สิเข้าสู่หน้าหนาววันเถาะเนาะพี่น้องเนาะผู้ที่แบบสิมีการเดินทางไปเบิ่งหมอลำนะคะในช่วงนี้ก็ต้องเตรียมเสื้อแขนยาวไปนำเนาะพี่น้องเนาะต้องต้องต้องเตรียมไปนำนะคะเพื่อนี่ล่ะว่ากันว่าในช่วงนี้คนบ่สำบายหลาย คนเป็นไข้คนป่วยหลายค่ะพี่น้องก็นี่ล่ะต้องดูแลสุขภาพของเจ้าของนำเนาะพี่น้องเนาะก็นั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะผู้ใดได้ไปเบิ่งการแสดงในมื้อคืนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับป้ายขาวของอุ๋งอิ๋งเอามาติดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วพอติดป้ายขาวไปก็ดูเท่ไปอีกแบบป้ายแดงก็ว่าเท่แล้วบัดทีนี้ติดป้ายขาวแฮ่งเท่ไปอีกแบบค่ะพี่น้องแล้วนี่ล่ะแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนพากันแห่โฟกัสสำหรับป้ายทะเบียนรถหลายคนมองว่างวดหน้าป้ายทะเบียนรถน้องอาจจะมาอีกก็เป็นไปได้อาจจะติดต่อกันก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะเอา เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจั่งใดแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนี่ยเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็คำว่าสวัสดีค่ะ